คลิปนี้คลิปเดียวรู้เรื่องในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ต้องบอกว่าผมนำท่านอาจารย์ขงเบ้ง ซึ่งท่านเป็นหมอดูเทวดา นักโหราศาสตร์นักยุทธศาสตร์ที่เก่งที่สุดเรียกได้ว่าเป็นบุคคลในตำนานเลยทีเดียวนะครับ มาทำนายดวงชะตาให้กับท่านอย่างละเอียดแม่นยำนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้ผมพาท่านอาจารย์ขงเบ้งมาทำนายดวงชะตาให้ท่านประจำเดือนมิถุนายน หกห้า ว่าดวงชะตาของท่านทั้ง สิบสอง นักษัตรนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากท่านกด subscribe ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของ kritconfirm ขอทุกท่านนะครับช่วยกรุณากดติดตาม kritconfirm นิดนึงนะครับจะกราบขอบคุณมากนะครับและก็ฝากอุดหนุนนาฬิกา kritconfirm ที่รวบรวมทั้งฮวงจุ้ยดวงปากัวกระจกแปดเหลี่ยมคาถาเงินล้านไว้ในเรือนเดียวกันเลยนะครับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใส่แล้วอย่างกับนาฬิกาเรือนละสิบล้านเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความหรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือโทรเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับสำหรับชาวชวดฉลูมะโรงมะเมียวอกและก็จอนะครับผมได้เสียฉัตรลักษณ์ด้วยตำราท่านอาจารย์ขงเบ้งได้ฉัตรลักษณ์อันดับที่ สี่สิบเก้า เสือหิวพบเหยื่อท่านอาจารย์ขงเบ้งก็ได้ทำนายเป็นสัญลักษณ์เอาไว้ดังนี้นะครับแกะอ้วนพัดฝูงหลงทางบนเขาเสือหิวพบเหยื่อเพียงแต่แยกเขี้ยวกระเพาะอิ่มเอิบจิตใจอิ่มเอมบทเกริ่นนะครับเสือหิวยินดีที่ได้พบเหยื่อผู้เข้าสอบได้เลื่อนยศตำแหน่งเดินทางได้ราบผู้จากไกลกลับมาหาเรื่องวิวาทนินทาไม่แผ่วพานคำพยากรณ์ครับหาคนจะพบคนหายมีข่าวโรคภัยดีขึ้นทุกอย่างเกื้อกูลเอาละครับเรามาดูคำทำนายโดยรวมเพื่อตอบปัญหาทุกท่านเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรท่านฟังสถานการณ์ที่อาจารย์ขงเบ้งท่านรจนานะครับต้องบอกว่าฉัตรลักษณ์นี้หมายถึงเพศหญิงคุณกำลังรอคอยการมาถึงของสิ่งที่หวังด้วยอุตสาหะแบบผู้หญิงถ้าคุณไม่เห็นแก่ตัวขยันหมั่นเพียรและเชื่อฟังอย่าหัวรั้นอย่าดื้อด้านคุณก็ได้รับความสุขและความสำเร็จตามที่คุณรอคอยนะครับต้องบอกเลยชีวิตของคุณช่วงที่ผ่านมานั้นอ้างว้างและเปล่าเปลี่ยวเหมือนเดินอยู่คนเดียวบนภูเขาทุ่งนาเพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวเบื่อรู้สึกไม่มีใครรู้สึกว้าเหวความยากลำบากและความทุกข์ทั้งหลายของคุณจะสิ้นสุดลงในเวลาแค่ไม่ถึงสองเดือนนี้และคุณจะรับรางวัลตอบแทนก้อนใหญ่สำหรับความอดทนและความพยายามในปัจจุบันของคุณอย่าหันหลังกลับกลางทางยอดเขามองเห็นอยู่ข้างหน้าแล้วก็หมายความว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องกิจการเรื่องความหวังในความสัมพันธ์ต่างๆคุณอย่าหันหลังกลับกลางทางเพราะตอนนี้คุณเดินมาจากกลางทางแล้วแต่คุณท้อคุณอยากเดินหันหลังกลับอาจารย์แม่งบอกให้เดินต่อเพราะยอดเขามองเห็นอยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะคุณจะกระตือรือร้นเกี่ยวกับผลได้ทางวัตถุจนไม่ทำตามมาตรฐานทางศีลธรรมนี่อาจารย์ผมเม่งเตือนนะว่าถ้าคุณคิดจะทำอะไรที่ผิดศีลธรรมก็ไม่ควรนะครับและเมื่อไม่ได้อย่างที่ต้องการคุณก็มีแนวโน้มที่จะดันทุรังคุณจะดีมากขึ้นถ้าคุณไต่ตองถึงจุดอ่อนนี้ของตัวคุณเองคุณจะมีความสุขถ้าเรียนรู้ที่จะยอมรับและร่วมมือกับคนอื่นรวมถึงยอมรับใน การถูกคนอื่นติฉินนินทาทำใจให้ได้แล้วก็ทำตัวให้น่าเชื่อถือทำตัวให้มีพลังและยิ้มเข้าไว้อย่าทำหน้าบึ้งนะครับหากคุณต้องการได้รับความช่วยเหลือให้ไปหาคนทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือหาหญิงสูงอายุหรือผู้สูงอายุนะครับในช่วงนี้คุณจะเป็นคนค่อนข้างดื้อรั้นคุณมีโอกาสพังเพราะความดื้อรั้นคุณเองแต่ถ้าคุณหวังเรื่องการแต่งงานก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับสถานการณ์ทั่วไปครับความอดทนและการทำงานหนักจะนำชื่อเสียงและความสำเร็จมาให้จงเหนี่ยวรั้งความต้องการทางวัตถุของคุณเอาไว้บ้างนะครับความปรารถนาของคุณในจิตใจจะไม่ได้ทันทีเนื่องจากความยุ่งยากบางประการจากความเรื่องมากหรือจากความเลือกมากของคุณนั่นเองนะครับความรักการแต่งงานเป็นการจับคู่ในอุดมคติแต่อย่ารีบร้อนความไม่อดทนจะนำความเดือดร้อนมาให้นะครับเรื่องบุตรบริวารการให้กำเนิดครับปลอดภัยเป็นช่วงพักฟื้นควรดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับสุขภาพครับระมัดระวังความเจ็บป่วยที่ส่งผลกระทบต่ออวัยวะย่อยอาหารหรือโรคตับอันเนื่องมาจากความอ่อนล้านอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอช่วงนี้อาจจะยังดูเหมือนแข็งแรงอยู่แต่ถ้าเป็นโรคขึ้นมานั้นจะเจ็บป่วยนานนะครับการเดินทางจะมีการเลื่อนให้ผัดผ่อนการเดินทางออกไปก่อนเว้นแต่คุณจะไปกันเป็นกลุ่มนะครับของหายจะไม่พบในทันทีแต่กลับไปพบตามเสื้อผ้าหรือกองกระดาษกองสิ่งของบริเวณใกล้ๆสถานที่ที่เป็นน้ำนะครับคนที่รอคอยข่าวสารครับจะมาถึงในไม่ช้าคนคนนั้นสนใจคุณเงินครับความพยายามของคุณจะรับผลตอบแทนตลาดในการเสี่ยงต่างๆอยู่ในช่วงขาลงนะครับเรื่องเล่านะครับหลิวเป่ยตัวเอกหนึ่งในเรื่องสามก๊กพบจางซ่งซึ่งมอบแผนที่มณฑลเสฉวนให้ทำให้เขาสามารถพิชิตดินแดนนี้ได้นะครับอี้จิงชายลักษณ์อันดับที่สองคุณหลักการแห่งการตั้งรับตีลักล่างและบนเป็นดินครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในปีขานปีเถาะปีมะเสงปีมะแมปีละกาแล้วก็ปีกุลเนี่ยนะครับผมได้เสี่ยงฉันทลักษณ์ตามตำราท่านอาจารย์ขงเบ้งได้อันดับสิบสองสอบได้ที่หนึ่งท่านอาจารย์ขงเบ้งทำนายเป็นสัญลักษณ์ไว้ดังนี้ผู้ที่สอบได้เป็นอันดับหนึ่งงานในวัยหนุ่มย่อมไม่สูญเปล่าได้ฉันทลักษณ์นี้น่ายินดีโครงการและความหวังสำเร็จเมื่อสอบได้ที่หนึ่งสุขเปี่ยมล้นแผ่ความปลาบปลื้มไปทุกแห่งหนทั้งจะโชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปคำพยากรณ์ครับเดือนนี้ทุกอย่างสมบูรณ์คนที่หาจะได้พบคนจากไกลจะหวนกลับความเข้าใจผิดทั้งหลายได้สูญสิ้นไปแล้วครับเอาละครับฉันทลักษณ์นี้ท่านอาจารย์ขงเบ้งได้อธิบายไว้อย่างไรได้บ้างนะครับต้องบอกว่าในภาวะที่สมดุลและเป็นระเบียบทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์ครับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้นลงแล้วสิ่งเดียวที่คุณทำได้คือรักษาสิ่งที่สำเร็จเอาไว้อันนี้ผมคิดว่าท่านอาจารย์ขงเบ้งบอกว่าคุณพยายามเก็บเงินเก็บทองเอาไว้หรือว่าพยายามอย่าไปเล่นการพนันหรือว่าพยายามอย่าไปทำอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงมากๆนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากความปลื้มปิติก็คือความมืดมนครับคุณสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปดุจเดียวกับความรู้สึกภายหลังการร่วมรักครับโชคของคุณดีก็เฉพาะแต่ในขณะนี้แต่จะเสื่อมลงเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปคุณจึงควรเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าการทำตามแนวทางเก่าๆจะทำให้คุณโชคดียิ่งกว่าการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ ใหม่นะครับคุณอาจจะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดพลาดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในใจไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสเพื่อนหรือคนรักให้พยายามไกล่เกลี่ยโดยผ่านคนกลางและจะสำเร็จความปรารถนาของคุณในขณะนี้จะเป็นจริงอยู่ชั่วขณะหนึ่งแต่สิ่งที่คุณได้มานั้นอาจสูญเสียไปอีกถ้าคุณขอมันมากเกินไปความพอเหมาะพอควรมีความสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าคุณจะกำลังแสวงหาสิ่งใดจงหลีกเลี่ยงความประมาทและความพลั้งเผลอใดๆก็ตามถ้าคุณยังอยากจะมีความโชคดีนั้นต่อไปครับถ้าคุณกำลังคิดจะแต่งงานคุณก็จะได้แต่งงานแต่จะเกิดปัญหาขึ้นภายหลังถ้าคุณแต่งงานแล้วจะมีความไม่กลมกลืนเกิดขึ้นข้างใต้ชีวิตในบ้านที่เหมือนสงบสุขเพราะสามีภรรยาอาจเก็บกดความปรารถนาภายในใจไว้ทั้งความลับในอดีตหรือความลับในปัจจุบันบางอย่างก็จะถูกเปิดเผยขึ้นอาทิความสัมพันธ์ลับๆหรืออดีตลับๆซึ่งต่างคนต่างลืมไม่ได้ยังถวิลยังโหยหายังนึกถึงยังเสียดายอยู่นั่นเองนะครับระหว่างคู่รักก็เช่นกันอาจมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวเนื่องกับเรื่องความสัมพันธ์หรือเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ฉันทลักษณ์นี้นะครับบ่งถึงความบกพร่องเกี่ยวกับเรื่องทางเพศที่อาจจะมากเกินพอดีหรือน้อยจนไม่มีจนเกิดปัญหาในชีวิตได้นะครับซึ่งถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็เป็นดีนะครับสถานการณ์ทั่วไปก็ต้องบอกว่าโชคคุณจะขึ้นขึ้นลงลงบ่อยถ้าอยากให้โชคดีจงปรึกษาหารือร่วมมือกับคนอื่นช่วงนี้คุณจะมีแนวโน้มที่จะเจ้าชู้นึกถึงใครต่อใครหรือมีคนมาหลงเสน่ห์คุณและมาใส่ความคุณว่าคุณไปยั่วยวนเขาได้นะครับความปรารถนาที่คุณต้องการความหวังที่คุณปรารถนาอยู่จะชะลอออกไปเนื่องจากปัญหาเล็กๆน้อยๆบางอย่างนะครับความรักการแต่งงานครับคุณจะได้แต่งงานกับเขาและเธอแต่จะเกิดความไม่พึงพอใจในภายหลังจงสืบสวนทวนความให้รอบด้านเสียก่อนนะครับการให้กำเนิดปลอดภัยครับสุขภาพครับดูเหมือนจะเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆติดต่อกันอยู่นานระวังความอ่อนเปลี้ยจากการออกกำลังกายหนักหรือเกี่ยวพันกับเรื่องของอาการนอนไม่หลับนะครับการเจรจาต่อรองครับคุณกำลังยืนอยู่บนปากเหวแห่งความหายนะจงติดต่อกับผู้อื่นอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนการเดินทางครับคุณจะมีปัญหาที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องคนต่างเพศของหายครับการมองหามันในขณะนี้ไม่มีประโยชน์ครับคนที่รอคอยข่าวสารกำลังมาครับแต่คำตอบจะตรงข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการเงินฮะคุณจะล้มเหลวถ้าคุณรีบร้อนคุณจะหมดตัวถ้าคุณโลภครับตลาดขาลงครับอี้จิงฉันทลักษณ์อันดับที่หกสิบสามจี้จี้หลังเสร็จสมบูรณ์ตีลักล่างไฟบนน้ำระวังไว้ด้วยความสำเร็จนั้นมิได้ปราศจากอันตรายนะครับนี่คือคำเตือนสุดท้ายของท่านอาจารย์ขงเบ้งครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกากฤษคอนเฟิร์มวอชรุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร ซี แซด ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ย ในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคลแปดประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ